ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นตามลำดับครับ ก็ ผมก็บอกกับตัวเองตลอดแหละว่าเราก็ต้องเลือกอยู่กับปัจจุบัน นะมันก็มีอยู่แค่2ช้อยเราจะอยู่จมอยู่กับอดีตหรือว่าเราจะเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับก็อยู่กับปัจจุบันดีกว่าครับ
มัน move ได้แล้วเนาะมันพอจะ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่าถามว่า 100% ไหมมันก็ยังหรอกเพราะเอาจริงๆมันก็ระยะเวลาที่ผ่านมามันก็มีอะไรเยอะนะ ใช่ไหมการที่มันอยู่ดีมันจะแบบหายแวบไปเลยมันก็ไม่ง่าย แต่ว่าถามว่า มันทำได้ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องได้สักวันนะครับก็อยู่ที่เรา
อย่างทุกวันนี้แบบดูแลใจตัวเองยังไงบ้างคะแบบ
ครับ
คุยกับความรู้สึกตัวเอง
ก็ต้อง ให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอด นะครับก็โฟกัสหลายๆอย่างที่เราควรจะทำนะครับตอนนี้ก็เราก็มีครอบครัวนะครับมีคุณพ่อมีป๊ามีม้ามีพี่ชายมีเพื่อนๆแล้วก็ มีงานที่เราจะต้องโฟกัสที่เราต้องทำและตอนนี้ล่าสุดก็เริ่มทำธุรกิจนิดหน่อยอะไรเงี้ยมีขายบะจ่างเลย <laughs> ก็สนุกสนุกมีอะไรให้โฟกัสแล้วก็มีโอกาสได้ คุยกับลูกค้าคุยกับใครก็ตามเพื่อนๆหรือคนรู้จักก็มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายก็สนุกดีครับ
เรียกว่าแบบหาอะไรทำมากขึ้นเพื่อให้แบบว่าสมองไม่ได้คิดถึงเรื่องความรัก
ก็มีส่วนนะครับมีส่วนแล้วก็ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างมากขึ้นหรืออย่าง งานอดิเรกผมตอนนี้ผมก็ตีเทนนิส ก็มีไปลงแข่ง บ้างแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเริ่มมีล่าสุดมีไปลองลงเรียนกับพี่ปิ๊กดนัยอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มแบบเหมือนทำอะไรที่มันมีความจริงจังขึ้นเน้นขึ้นอะไรเงี้ย
แสดงว่ามันยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจ
เปิดคนใหม่
เปิดใจ
โอ้ยเปิดได้พี่เปิดได้ เปิดได้ครับไม่ได้ปิดอะไรแต่ว่าก็อยู่ที่ อีกฝ่ายนึงด้วยฝ่ายหญิงว่าเขาจะโอเคกับผมเปล่านะสมมุติผมไปจีบเขาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
เรากลัวแบบเรื่องรักครั้งใหม่อย่างนี้ไหมคะ
ก็ไม่กลัวหรอกครับมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ มีรักก็ต้องมีช้ำนะ แต่ว่าจากประสบการณ์ของเราครับก็มันก็สอนหลายอย่าง คือเราเองเราก็ต้องโตขึ้นด้วยแล้วก็ นำสิ่งที่คิดว่าเราเคยผิดพลาดไปอะไรเงี้ยก็แก้ไขมันซะปรับปรุงมันซะนะครับกลับมามองตัวเองเยอะๆนะครับ แล้วก็แก้ไขถ้าเกิดว่ามีโอกาส ในครั้งต่อไปเราก็จะ ทำให้มันดีที่สุดอะไอสิ่งที่มันพลาดไปก็จะพยายามไม่ทำมันก็ปรับปรุงนิสัยตัวเองครับ
แล้วอย่างนะตอนนี้มันมีเข้ามาหรือยังพี่ตี๋
ถามว่ามีไหมเรียกว่าเป็นเพื่อนก็ได้ครับพี่เป็นเพื่อนที่คุยกัน อาจจะ คอยให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่าถามว่าเป็นแฟนหรือยังก็ยังครับ
เราถึงขั้นแบบจีบไหมคะ เป็นโหมดอย่างนั้นไหม
<laughs> ไม่ มันเหมือนกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งเล็งเล็ง <laughs> แต่ว่ายังหรอกครับยังหรอกครับเพราะว่าบางทีมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะการที่จะแบบ
ถูกใจอะนะ
เป็นแฟนอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการศึกษากันอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่คุยเนี่ยบางทีมันอาจจะต้องเจอกันด้วยหรืออะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
อือหือ
ถึงจะตัดสินใจได้
อันนี้ก็คือต้องให้แบบให้ความรู้สึกมันแน่ใจแน่ชัดกับเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เลย เหมือนเป็นเพื่อนคุยคุยกันเป็นเพื่อนสนุกสนานอะไรเงี้ยไปดีกว่า
ก็เป็นคนนอกวงการเหมือนเดิม
ก็นอกก็ได้ครับ
<laughs>
<laughs> นอกนอกนอกแหละก็ทั่วๆไปยังไม่ได้มีอะไรเลยพี่
อ่า